หลังจากที่ทุกคนเล่น Blood on the Clocktower ไปสักระยะ เราก็จะเริ่มอยากจะลองเล่นสคริปต์อื่นๆ หรือตัวละครอื่นๆนะครับ มันก็จะมีสคริปต์พื้นฐานที่มาพร้อมกับตัวเกมอันหนึ่งชื่อว่า Sex and Violets ใน Sex and Violets จะมีตัวละครที่แนะนำให้เรารู้จักกับ mechanic เพิ่มเติมอย่างหนึ่งคือ Mad หรือ Madness หรือภาษาไทยผมขอแปลว่าการบ้าคลั่งนะครับ การบ้าคลั่งจะเป็นเหมือนการที่เราได้รับผลของสถานะอะไรบางอย่าง เหมือนกับที่เราติดพิษหรือเราอยู่ในสถานะเมานะครับ ถ้าเอาตามที่ทางตัวเกมเขียนไว้เขาอธิบายว่าการบ้าคลั่งคือการที่ผู้เล่นพยายามโน้มน้าวให้คนส่วนใหญ่ เชื่อในอะไรบางอย่างว่าสิ่งนั้นคือความจริงนะครับ หากผู้เล่นโดนสั่งให้บ้าคลั่งแต่ไม่พยายามทำตาม อาจจะโดนลงโทษได้นะครับ Storyteller จะเป็นคนตัดสินว่าเราฝ่าฝืนการบ้าคลั่งหรือไม่ แล้วจะลงโทษเราหรือไม่นะครับ ทีนี้ก็จะเกิดคำถามว่าผู้เล่นควรจะทำยังไง ถึงจะเรียกว่าไม่เป็นการฝ่าฝืนการบ้าคลั่งนะครับ หรือว่าการกระทำอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นการฝ่าฝืน ถ้าตามความเห็นของผมในบทบาทของ Storyteller การตัดสินว่าฝ่าฝืนหรือไม่ฝ่าฝืน ควรจะขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่กำลังเล่นอยู่ในกลุ่มนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะใช้เกณฑ์ในการตัดสินที่ไม่เคร่งครัดมาก หรือถ้าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์แล้ว ก็อาจจะใช้เกณฑ์ที่สตริกมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพและก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมขอยกตัวอย่างจากตัวละครที่อยู่ในสคริปต์ Sex and Violets ตัวแรกก็คือ Selenovas Selenovas เป็น minion ที่มีความสามารถคือ แต่ละคืนเลือกผู้เล่น1คนและตัวละครฝ่ายดี1ตัว หากคนนั้นไม่บ้าคลั่งว่าเป็นตัวละครตัวนั้น เขาอาจจะถูกประหารชีวิต ยกตัวอย่างนะครับในคืนแรก Selenovas เนี่ยเลือกเป้าหมายคืออาร์มนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครคือ Clockmaker นะครับ จากนั้นอาร์มเนี่ยจะถูก Storyteller ปลุกเพื่อมารับรู้ว่าตัวเองถูก Selenovas สั่งให้บ้าคลั่งเป็น Clockmaker นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาร์มเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวละครที่อาร์มได้รับมาอยู่นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็น Dreamer อยู่ แล้วก็ได้ใช้ความสามารถของ Dreamer ในตอนกลางคืนตามปกติด้วยนะครับ แต่พอตื่นเช้ามาถ้าอาร์มเนี่ยบอกคนอื่นว่าตัวเองคือ Dreamer จะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนการบ้าคลั่งนะครับ หรือถ้าพยายามบอกข้อมูลที่เราได้มาแบบทางอ้อม เช่นพูดว่าผมได้ยินมาว่า Dreamer เช็คคนนู้นคนนี้นะครับ ก็จะถือว่าฝ่าฝืนเช่นกัน หรือถ้าพยายามบอกใบ้ว่าตัวเองโดนเซเลโนวัสอยู่ ก็ถือว่าฝ่าฝืนนะครับ หรือถ้าเกิดเราพยายามบ้าคลั่งมากเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบอกใบ้ว่าเรากำลังบ้าคลั่งอยู่นะครับ ถือว่าฝ่าฝืนได้เช่นกัน หรือถ้าเราเงียบไม่พูดอะไรเลยนะครับ ไม่พยายามบอกคนอื่นว่าเราเป็น Clockmaker ก็ถือว่าฝ่าฝืนเช่นกันครับ ความสามารถของ Cerenovus เนี่ยคือมันถูกออกแบบมาให้คล้ายกับ Poisoner นะครับ แตกต่างกันก็คือผู้เล่นที่โดน Cerenovus โจมตีจะยังใช้ความสามารถของตัวเองได้ แต่จะบอกคนอื่นไม่ได้ แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องบอกข้อมูลที่ผิดๆของตัวละครที่เรากำลังบ้าคลั่งอยู่ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยอาจถูกสงสัยได้นะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยโดนบ้าคลั่งเป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็มีนักคณิตศาสตร์ตัวจริงอยู่ นักคณิตศาสตร์ตัวจริงก็อาจจะสงสัยเราว่าเราเป็นคนร้ายได้นะครับ หรือก็เป็นไปได้ว่าเซเลโนวัสเนี่ยจะทำให้เหตุการณ์ที่มีผู้เล่นเคลมเป็นตัวละครซ้ำกันเนี่ย ไม่ถูกสงสัยก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนเคลมเป็นนักคณิตศาสตร์ขึ้นมาซ้ำกันนะครับ อาจจะทำให้เชื่อได้ว่ามีคนใดคนหนึ่งกำลังบ้าคลั่งอยู่นะครับ มันก็จะทำให้เกมเนี่ยมีมิติมากขึ้น ฝ่ายร้ายก็จะสามารถเคลมตัวละครซ้ำกับคนอื่นได้โดยที่ไม่ถูกสงสัยนะครับ แล้วก็ในความสามารถของเซเลโนวัสเนี่ยเขียนไว้ว่าถ้าฝ่าฝืนการบ้าคลั่งอาจจะถูกประหารชีวิตนะครับ มันจะใช้คำว่าอาจจะนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ Storyteller เป็นคนตัดสินเช่นกัน ก็คือ Storyteller เนี่ยจะตัดสินก่อนว่าเราฝ่าฝืนหรือเปล่า แล้วก็มาตัดสินอีกทีหนึ่งว่าถ้าฝ่าฝืนแล้วจะลงโทษเราหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นในบางกรณีอาจจะเกิดการฝ่าฝืนแบบชัดเจน แต่ Storyteller ไม่ประหารชีวิตก็สามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เหลือผู้เล่นอยู่ 3 คนสุดท้าย แล้วก็เหลือคนดีอยู่ 1 คนที่โดนเซเลโนวัสสั่งให้บ้าคลั่งนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต่อให้เราฝ่าฝืน Storyteller ก็มักจะไม่ประหารชีวิตเราเพื่อให้เกมจบนะครับ อีกตัวละครหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการบ้าคลั่งใน Sex and Violets คือ Mutant นะครับ หรือมนุษย์กลายพันธุ์นะครับ ความสามารถของ Mutant คือ หากคุณบ้าคลั่งว่าคุณเป็นคนนอก คุณอาจจะถูกประหารชีวิตนะครับ หมายความว่า Mutant ถ้าบอกว่าตัวเองคือคนนอกจะถือว่าฝ่าฝืนบ้าคลั่ง และอาจถูกทำโทษโดยการถูกประหารชีวิตนะครับ สมมุติว่าอาร์มเนี่ยเป็น Mutant แต่ว่าอาร์มเนี่ยบอกคนอื่นว่าเป็นชาวเมืองนะครับ ในกรณีนี้ถ้าตัดสินแบบไม่เคร่งครัดมากนะครับ จะถือว่าไม่ฝ่าฝืนก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผ่านไปแล้ว 2-3 วันนะครับ อาร์มก็ยังคงบอกกับคนอื่นเพียงแค่ว่าผมเป็นชาวเมืองนะครับ โดยที่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับ แบบนี้สามารถตัดสินว่าฝ่าฝืนได้นะครับ หรือการที่ Mutant เงียบทั้งเกมนะครับ แบบนี้ก็สามารถตัดสินว่าฝ่าฝืนได้เช่นกันนะครับ ก็คือการกระทำใดๆที่ Storyteller คิดว่าเป็นการบอกใบ้ว่าเราคือคนนอก สามารถตัดสินว่าฝ่าฝืนได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่วิธีการเล่นที่ถูกต้องคือ Mutant ต้องเคลมเป็นชาวเมืองสักตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้นะครับ และถึงแม้ว่าจะฝ่าฝืนการบ้าคลั่งแล้ว Storyteller ก็ไม่จำเป็นต้องประหารชีวิต Mutant เสมอไป Mutant เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในกลุ่มของคนนอก เพราะฉะนั้นมันถูกออกแบบมาให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ถูกสงสัยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเคลมเป็นชาวเมือง ซึ่งอาจจะไปซ้ำกับชาวเมืองตัวจริง มันก็จะคล้ายกับเซเลโนวัสเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Mutant จะทำให้เหตุการณ์ที่มีคนเคลมตัวละครซ้ำกันเนี่ย ก็อาจจะทำให้คิดได้ว่าคนใดคนหนึ่งเป็น Mutant นะครับ แล้วก็ Mutant เนี่ยจะมีลักษณะเป็น Hidden Outsider นะครับ คล้ายกับ Drunk นะครับ ก็คือคนอื่นๆในกลุ่มเนี่ยจะไม่รู้ว่ามีคนนอกคือ Mutant ก็ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวละครนะครับ เป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการบ้าคลั่งเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสคริปต์ Sex and Violence นะครับ คือ Pixie นะครับ ความสามารถของ Pixie คือคุณจะรู้ตัวละครชาวเมืองที่มีอยู่ในกลุ่ม 1 ตัวละคร หากคุณบ้าคลั่งว่าคุณเป็นตัวละครนั้น เมื่อไหร่ที่ตัวละครนั้นตาย คุณจะได้รับความสามารถของตัวละครนั้น Pixie เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในกลุ่มชาวเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้า Pixie ฝ่าฝืนการบ้าคลั่ง บทลงโทษจะไม่ส่งผลกระทบมากเหมือนกับ 2 ตัวละครที่ผ่านมานะครับ ความสามารถของ Pixie จะคล้ายๆกับ Grandmother คือจะรู้ตัวละครที่มีอยู่ในกลุ่มแน่ๆ 1 ตัวนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วก็ถ้า Pixie บ้าคลั่งว่าเป็นตัวละครตัวนั้น Pixie จะได้รับความสามารถของตัวละครตัวนั้นมาด้วยหลังจากที่ตัวละครนั้นตาย มันจะทำให้คนดีเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าตัวละครตัวนั้นจะตายนะครับ เพราะว่าถ้าตายเนี่ยก็จะมี Pixie ได้รับความสามารถนั้นมาเหมือนเป็นชีวิตที่ 2 ของตัวละครตัวนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าต้องแลกมาด้วยการที่ Pixie เองเนี่ยก็จะถูกสงสัยว่าอาจจะเป็นคนร้ายได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเป็น Pixie ที่รู้ว่ามี Fortune Teller อยู่ในกลุ่ม เราจะต้องบอกให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเราคือ Fortune Teller ตัวจริง ซึ่ง Fortune Teller ตัวจริงเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเราคือ Pixie ก็ได้ หรืออาจจะสงสัยว่าเราคือ Minion อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จนกว่า Fortune Teller ตัวจริงจะตาย เราถึงจะได้รับความสามารถของ Fortune Teller มานะครับ หรือเราอาจจะฝ่าฝืนบอกทุกคนไปเลยว่าเราเป็น Pixie แล้วก็รู้ว่ามี Fortune Teller อยู่ในกลุ่มก็ได้นะครับ ในกรณีนี้จะทำให้ Fortune Teller ตัวจริงเนี่ยเชื่อใจเรานะครับ คิดว่าเราน่าจะเป็นคนดี แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ความสามารถของ Fortune Teller อีกเลยนั่นเองนะครับ สรุปแล้วการบ้าคลั่งไม่ใช่การบังคับให้พูด หรือว่าบังคับให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะทำตามหรือไม่ทำตามนะครับ Storyteller จะเป็นคนตัดสินเองว่าเราฝ่าฝืนหรือไม่ และจะลงโทษเราหรือไม่ จริงๆแล้วตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการบ้าคลั่ง มันจะมี interaction กับตัวละครอื่นๆ ในรายละเอียดย่อยๆค่อนข้างเยอะนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการบ้าคลั่งในสถานการณ์ต่างๆ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามหาคำตอบมาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ